ครับ ห้องนอนที่ทำงานดอนเมืองตุ๊ ครับนี่ครับห้องพัก ครับเนี่ยมาทำงานก่อสร้าง เช่าห้องเป็นตึกๆแล้วครับเนี่ย เช่าห้องเป็นตึกเลยครับเนี่ยได้ห้องแล้วกำลังจัดที่นอนกวาดครับ แบบ VIP ครับนี่ ช่างมาดอนเมืองครับอันนี้ห้องว่าง ห้องว่างหนึ่งห้อง สองห้องว่างสามครับเนี่ย เดี๋ยวช่างจะพาไปดูหน้างาน ตอนนี้ช่างมา จัดของจัดห้อง ทำที่พักก่อนพรุ่งนี้ลุยงานกันครับ นี่ครับช่างเพิ่งต่อไฟเสร็จเมื่อกี้ ต่อไฟเสร็จครับ ดูครับแหมรูปนี้สวยมากเลย สวยไหมครับถ่ายชี้รูปใครเอ่ย สวยครับสวย รูปนี้เดี๋ยวจะขอเจ๊กลับบ้าน นะ น่าจะรูปวาด รูปวาดเดี๋ยวจะขอเจ๊กลับบ้าน สวยมากเลย ยอดครับสุดยอด นี่ครับ ชั้นล่างมีห้องหนึ่งแล้ว ห้องนี้ห้องเก็บของของช่างห้องว่างห้องหนึ่ง อันนี้ห้องเก็บของของ ใคร ของเจ๊ ของเจ๊ เจ๊ ล่างว่างห้องเดียว นะครับศาลโอ้โหที่ทำงานอากาศสดชื่น อากาศสดชื่นไหมป๋า ลมพัดดี โอ้ยบรรยากาศดอนเมืองสดชื่นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห นี่ ที่ทำงานอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้เอาของมาลงก่อน ไม่ได้ถ่ายตอนเอาของลงให้ดู อันนี้ถ่ายแต่ตอนเอาของ ออกหมดแล้วเรียบร้อย โอ้โหแดดแป้งจางงาง โอ้ย ดอนเมืองอันนี้ ใครไม่รู้ กรุงเทพปะเนี่ยกรุงเทพปะเนี่ยดอนเมืองแล้วเนี่ยดอนเมืองเนี่ย นี่ดอนเมือง ดอนเมืองเงียบกริบ เงียบยิ่งกว่าซอยหน้าบ้านผมอีกซอยหน้าบ้านผมยังมีรถเด็กแว้นอันนี้เงียบกริบ แหมดูมะม่วง โอ้โหมะม่วงคนรวย มะม่วงคนรวยสุกคาต้นเลย เขาไม่กินนะครับมะม่วงคนรวย เอาไว้ให้นกกิน นี่ครับผู้รับเหมารายใหญ่ของผมไปซื้อน้ำแข็งกับไม้กวาดมาให้ลูกน้องครับ นี่เสี่ยชัย เช่าตึกให้ลูกน้องนอน เช่าตึกหลังหนึ่งเลย2 ชั้น เช่าเท่าไหร่นะเดือนเท่าไหร่ เรา FC ได้เลยเดือนเท่าไหร่เช่าเดือนเท่าไหร่
เดือนละ 2,000
เดือนละ 2,000 ครับนี่
เดือนละ 2,000 ต่อห้อง
เดือนละ 2,000 ต่อห้อง เสียชัยครับ เช่าให้ลูกน้องนอน อันนี้เราจะทำพิธีการ เซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทาง เสียชัยดำเนินการ อันนี้ป่าครับป่า คนดูแลครับ <laughs> อ๋อน่าเจ้าที่ด้วยนะตัวแซนไหนๆเนาะ มันแซนแล้วดิ แซนปะ
งานต้องยกน้ำเพลงตัวเช่
อ่อยปลาได้เหรอ นายปราบเกินนายปราบเกิน ปลา อันนี้เจ้าที่ให้หน่อยวะ
ไหว้หน่อยไหว้เจ้าที่
ไหว้เจ้าที่หน่อยนี่อันนี้ให้ป่าดีกว่าให้ป่าดีกว่าอ่อยปลาใช่ไหมอ่อยปลา
เกิดบาย
เออ
บ้อง
บ้องเลยอ๋อเอาปลา
ที่ไหนข้างบนข้างล่าง
นี่แหละเจ้าที่ข้างล่างนี่แหละ
ไม่มีคนตายได้แถวนี้
ไม่เจ้าที่ไง ได้ส้ม กับ แอปเปิลเอ้ยแอปเปิลหรือสละเนี่ยแอปเปิล บนบาน บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนมาทำงาน แผ่นดินของแกขอให้อยู่เย็นร่มเย็นเป็นสุข เผื่อไม่แน่อาจจะถูกหวย ใช่ไหมป๋า นั่นแหละถ้าถูกหวยมาแล้ว ดวงดีถูกหวย3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว หาบตรงนี้แหละป๋า นายมาออยเจริญ ใช่ ใช่ <coughs> ใช่อยู่จานหมูใช่ ใช้จานหมูมั้ง ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึงให้น้อง ให้จานเดี๋ยวแป๊บไม่หน่อย กษัตริย์เกษตร กษัตริย์เกษตรมันมีสวนกษัตริย์เกษตรที่ผมผ่านมาทางรังสิต
ใช่
นะ
ตรง
ในหลวง
ตรง23ศพเลยตรงโค้งเสีย
เอาไป
แถวนี้ไม่ต้องกลัวไม่เคยมีคดี
ธูป9ดอก
ไม่เคยมีคดีประวัติไม่
ธูป9ดอกเอานายอานิว
ที่มาที่นี่
นายเดี๋ยวเก็บออกเดี๋ยวเก็บออกแป๊บนึง
นะ
จุดไป
อ่อยตราอ่อยลือ
นั่นแหละจุดตรงนั้น
อ่อยลือเลย
ไว้ข้างบนเลยทำส้มใส่ไปสิวางไปวางไปยกมือไหว้วางไป มาพื้นที่เขา ได้อยู่ได้อยู่
ใครก็ใครก็เงียบ ทุกเงียบหมด
ไม่เป็นไรจุดพอไหมจุดพอไหมไปลมไปพูดว่า ทูบก็จุดไปจุดข้างในจุดข้างใน บ่าเป็นคนเรียกไป คนจุดก็จุดไปคนเรียกก็ไป ถวายไป ใส่จานถวาย ใส่จานถวายผลไม้ แน่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาเลี้ยงหัวหมูเนาะป่านะ
เอาสักกี่หัวเดียวหัวเดียวก็กินไม่หมดแล้ว
โอ้ยหัวเดียวพอแล้วรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยหัวเดียวก็กินไม่หมด
ถูกต้องรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ซื้อที่ตรงนี้เลย อ้าวขายต่อเลยตรงนี้ขายต่อ ตรงนี้
ซื้อต่อแม่เลยนะ
ตรงนี้ซื้อ
ซื้อต่อแม่แดงเลย
11 ล้านกว่าตรงโน้น 8 ล้าน
โอ้โหนี่กี่ล้านนะ11 ล้าน
กว่านิดๆ
โอ้โหไอเราแค่ ครึ่งล้านหัวครึ่งล้าน
นะครับ
เอาแค่หัวครึ่งล้าน
ตรงนี้มัน8 ล้านโล่งๆ8 ล้าน
8 ล้านโอ้โหตรงนู้น8 ล้าน
ที่เท่ากัน
นี่11 ล้าน
ขาดอีกวาเดียว1 ไร่399 ตารางวา
อ่ะ ปักไป อันแหละวางก็ได้ตรงไหนก็ได้วางไป
เอาวางตัวเอง ตัก
มันไม่มีที่ปักไม่เป็นไรวางไป
ถ้าจะเดินไปก็ไปเอาทรายมาปักอ่ะ
โน่ปักข้างล่างพื้นก็ได้นายปักกับพื้นก็ได้ ให้ปักกับพื้นก็ได้โน่ปักกับพื้นข้างล่าง โอเคป๋าเส้นยังรอก่อนใช่ไหมเอา วางไปวางกับพื้นแหละ นั่นแหละปักกับพื้นอ่ะพอให้มันคลองพอยกมือไหว้ก็จบพิธี
จะบอกเธอซีนะเธอซีดึกเปลือกเตี้ยอยู่กับเตี้ย
จบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เมียนเตอ
เตี้ยไฟฟ้า
ป่าโมซันนอนเลือกได้เปลี่ยน ยกมือไหว้ยกมือไหว้กับป่าเขาก่อนเปิดถูกไว้คนที่เนื้อสาธุไม่เข้า4 คน 5 คนไม่เข้าฝันใครก็เข้าฝันคนในคนหนึ่งแหละ ใช่ไหมล่ะเชื่อลบหลู่ไม่ได้ของพวกนี้ ถูกหวยมาจะแบ่งกันถูกเปล่าแค่นั้นเอง ในอีกอย่าง
เขาไม่เยอะแล้วหกตัว เขาไม่เยอะแล้วหกตัวเลย
ตูเอา6 ตัวแล้วตู ครับป่าอายุเท่าไหร่แล้ว โอ้ป่า63โอเคนะป่าอายุ63ไม่ได้บอกนะไม่ได้ใบ้นะ อ่ะดูเอาอันเอาเองขอบคุณครับผม